กับสำบายดีเนาะกับสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาส้มส่องป้าเม้า สำบายดี บ่ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ฝั่งไทยก็ดีหรืออยู่ลาวเฮาก็ดีเนาะ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อนบ่ว่าจะอยู่ตาม ห้างหรือว่าบริษัทหรือว่าอยู่หัวอยู่สวนก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่กดติดตามให้ป้าเม้าหันเด้อเขามาเบิ่งป้าเม้านะ ก็ขออวยไส้ให้พรเด้อ ขอให้บุญหักษาเนาะขอให้มีแต่ผู้โชคดี ผู้เฮ็ดผลผลิตเนาะการเกษตรก็ขอให้ได้ผลผลิต หลายๆเนาะงามๆผู้เฮ็ดห้างหุ้นส่วนก็ขอให้มีความสุขกับการกับงานเนาะ ผู้ค้าผู้ขายดีขอให้ซื้อได้ขายมาน ให้ร่ำให้รวยให้ได้ลูกค้าหลายๆเนาะ ขายดิบขายดีเนาะ ป้าเม้าก็บ่ค่อยสบายไปเลยพี่น้อง นักต้นโตอือคืออีขี้ คือเพิ่นสิตายนี่แหละ เฮ้ย ลูกก็จะสิบ่ได้ หักกะยาป้าเม้าก็โอดทนเอา อดทนเอาพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ ลุกขึ้นมาก็ สิงลึงสิงลิงอยากมีแต่ง่วงนอนแต่ว่าก็ นอนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนอนบ่ได้ ก็บ่ได้เป็นหยังมากมายดอกพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเป็นโรคของผู้หญิงประจำเดือนพี่น้อง <laughs> โอ้ยจะเบ็ดสาดป้าเม้าพะจิว่าบ่เป็นตากินแต่กระดอกว่าซั่นเนาะก็แม่นแหละ นี่ป้าเม้าก็สิเข้าสู่เวียกงานได้ยิบผ้าตอนเที่ยงๆแล้วพี่น้อง เที่ยงๆแล้วเนาะ เมี่ยนถ้วยเมี่ยนจานเหียบห้อยแล้วป้านวลเอามา อันป้านวลเพิ่นมาเลือกมาย่างซอยมาเบิ่งนำกันว่าขาดตัวใดหลังจากนั้นแล้วเฮาก็ เขายิบผ้าบัดนี้อ่ะ ป้าเม้าตีเกตเหียบห้อยแล้วยิบเกตเหียบห้อยแล้วจำนวนที่ เกตนี่เนาะมีหกเกตก็คือเว้าแล้วเว้าอีกเนาะ ป้าเม้าสิรีบทับเกตก่อนเด้อ สินก็เป็นของ ของอันสินโรงงานพี่น้องเนาะส่วนลายกับสีสินโรงงาน ลวดลายงามเนาะลวดลายงามราคาถูก ไผๆก็ซื้อใส่เพราะว่ามันลวดลายงาม นี่เนาะ งามบ่พี่น้องงามเนาะ ให้เบิ่งคลิปสบายสบายอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะ ผู้หญิงเฮากะ ดีได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งคลิปป้าเม้านี่เนาะมีประโยชน์ มีประโยชน์มีสลัดได้พี่น้องเอ้ย ยิบผ้านี่กะถึงมันสิ เป็นอาชีพที่ว่า มันเป็นธุรกิจป้าเม้าได้ เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็ เฮ็ดให้เฮาพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องวัดสั้นทอ อืมถ้าบ่มีแนวเฮ็ดนี่แย่เลยได้ นี่ เฮาก็จะรีดพี่น้องรีดเนาะ วิธีรีดนี่เนาะอันอันนี้นะเกล็ดด้านหน้าอันนี้เฮาสิรีด รีดลบมาทางที่ก็ได้ลบมาทาง ทางงานด้านในก็ได้หรือสีด้านนอกก็ได้เนาะสำหรับเกล็ดเกล็ดสูงสุดแต่เกล็ด เกล็ด เกล็ดหลังอันอันนี้เกล็ดข้าง เฮาก็สิรีด รีดลบเข้ามา ลบเข่าอันนี้ก็ลบเข่าเนาะ ลบเข่าหากันพี่น้องในระหว่าง เกล็ดหลังนี่ก็ลบเข่าลบเข่าลบเข่า มันจังสีเหียบห้อยเนาะ สำสำสำหรับอันป้าเม้านี่เห็ดแบบนี้เด้อแต่คนอื่นบ่จักเนาะเขาสะโพกป้าเม้าเคยเห็ดเนาะ โอ้ยพี่น้องเคยเตารีดแห้งก็บ่ได้ได้เลย มันเป็น มันเป็นผ้าที่ว่า มันเป็นยางพี่น้องมันเป็นยาง มันบ่แม่นของแท้ โอ้ยเตารีดป้าเม้าก็จนว่าถอยใหม่ บ่ได้บ่ได้แห้งเกินไปก็บ่ได้พี่น้อง เบิ่งสต็อปไปก่อนเนาะเสร็จเตารีดก่อนเนาะ บัดนี้กับป้าเม้าสิมา เขาเอิ้นอีหยังเนาะพี่น้องเจียนบ่ ทรายมันนี่เนาะมันบ่มันมันบ่เพียงกันมันบ่เสมอกัน ป้าเม้าก็สิมา มาตัดเอาพี่น้องตัดส่วนเกินมันออก ให้มันเพียงกันเนาะมันจังสิเล่นมันจังสิยิบสำบาย เวลาเขาผับมันจังสิ มันจังสิเที่ยงงามนะมันสิจังสิเสมอเนาะ ป้าเม้าก็โอ้ อยากไปเที่ยวน้ำสาวแพงพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ไป พลาดโอกาสบักใหญ่บักโนเพราะว่า คิดไว้ว่าวันที่แปดเดือนสามนี่ สิไปเที่ยวว่ะ มันเราบ่คือคิด เพราะว่าว่าไว้อยู่แต่ว่าป้าเม้าบ่ได้อัน บ่ได้เจจดเจจ่อพอปานใดหั้นนะ ปัจเจจดเจจ่อพอกับ กับงานพี่กับสิ่งพี่ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีงานเฮ็ดหั้นนะ เวลาลูกค้าเข้ามาเฮาก็ต้องหับเนาะ พอหับแล้วหับแล้ว อ้าว มาเบิ่งบาดนี้มาเบิ่งมันประตรงกับ วันพฤหัสวันศุกร์แบบสิ วันพุธเขาสิเอาไปหนุ่งเนาะ โอ้ยแล้วกันบาดนี้ ไปบ่ได้ดอกแบบสี่วางติดงานละแบบนี้เนาะก็เลยบ่ได้ไปน้ำสาวแพงเนาะ ในใจก็อยากไปเที่ยวอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อนะ กะยามันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสเฮาก็ไปก็ได้เนาะจังไปเนาะ เป็นหยังดอกเนาะเที่ยวตอนใดก็ได้ แต่ว่างานเฮานี่ก็ มันก็เป็นงานแบบแบบว่าเฮาต้องเอาใจคนน่ะนะเนาะ บ่ได้ตีแบบนี้ เฮาก็ยันเสียลูกค้านะพี่น้องเนาะ อ่ะป้าเม้าสิหยิบบัดนี้ ยิบทรายพี่น้อง ชิ้นอันนี้อยากยิบยากพี่น้องมันลุย เนื้อเนื้อมันสลุยสลุยออกนะ มันเป็นของราคาบ่แพงเนาะมันก็ เป็นแบบนี้แหละแต่มันงามลวดลายงามเนาะ พื้นหนึ่งกะ น่าจะสองร้อยบาทเนาะราคาสิน ราคายิบก็ร้อยหนึ่ง บวกเข้ากันเป็นสามร้อย สามร้อยบาทก็ได้นุ่งแล้ว สามร้อยบาทก็หายากเติบเนาะสำหรับบ้านนอกของนาเฮา เพื่อสิไปแหย่ไข่หมด มาขายเนาะหาเขียดมาขาย หาขี้ซี่ บางคนก็บ่ได้นุ่งได้พี่น้องเห็นว่าสามร้อยถึงนี่ก็ บ่มีนุ่งดอก ใต้แล้วแล้วก็ต่อตรงเนาะ ต่อดูกลาง มันหนาเนาะป้าเม้าสิแสกเอาสิโพงเอา สิบ่พับดอก อืม นี่แล้วก็มา ทับดูข้างนอกเนาะ ขั้นตอนหยิบของเพิ่นก็ได้ เรียบร้อย หลังจากต่อดุแล้วก็มาเข้าหัวเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเมื่อวานนี่นะ แรงวานนี่ลม ลมแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก เมื่อนี้ผัดแดดแดดพี่น้องเอ้ย จะเผาเบื่อเผาหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านอยู่เฮือนกะ เฮ็ดเวียกประจำวันแบบนี้แหละเนาะ เวลาเฮาไปหันมานี่กะ สิเห็นเนาะพี่น้องอันนี้ป้าเม้าอยู่บ้าน อยู่เฮือนกะหยิบผ้าแบบนี้แหละ โอ้ เบิ่งภาพเอาเนาะพี่น้องเบิ่งชมภาพเอาเด้อ ขอขอบใจทั้งลูกค้าเนาะที่มาสนับสนุนป้าเม้าเอาสิมาหยิบนำ <laughs> ที่เฮ็ดให้ป้าเม้ามีงานเนาะ ทั้งสุขภาพป้าเม้าก็บ่ค่อยอัน โอเคปานใดหั้นนะพี่น้อง มันแบบ นักก็คืออีขี้แบบ คือป้าเม้าว่าหั้นแหล้ว บ่อยากเว้าเสียงดัง รอบเดือนพี่น้องรอบเดือนอันตราย โอ้ เฮาก็สิไม้จุดเนาะไม้จุด ไม้จุดหม่องเฮาสิติดตะเคาะ เคาะเกาะมันหั่นแหละเนาะ เรียบร้อย เอาเลยเนาะพี่น้องเบิ่งยาวอีหลีถ่ายคลิปแล้วเนาะ ป้าเม้าเองก็ขออวยใส่ให้พรเด้อ ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมป้าเม้าเนาะ พี่ป้าน้าอาหรือว่าเอื้อยเนาะหรือว่าอ้ายก็ดี หรือว่าน้องก็ดีเนาะเบิดสุขุทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชม ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้มีแต่ความผาสุกความเจริญให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อ ป้าเม้ากะแล้วแหล้วเนาะก็สิขอกล่าวจบคลิปแล้วเนาะขอ กล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ส่งป้าเม้านี่เด้อ